คุณครับ นี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
เออ พอดีฉันลืมกระเป๋าไว้ในรถอะแล้วกุญแจรถมันก็อยู่ในกระเป๋า ก็เลยจะเอากระเป๋าออกมา
คือผมจะบอกว่าผมอะมีเพื่อนเป็นช่างนะครับ แล้วก็เป็นช่างเฉพาะทางเลย ให้เขามาช่วยดูไหมครับ แต่มีข้อแม้นะครับ ว่าคุณอะต้องจ่ายเงินก่อนที่จะเปิด โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวคุณรอตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปโทรหาเพื่อนผมแป๊บหนึ่ง
เพื่อนคุณก็เอาตังค์ฉันไปแล้วตั้ง500รีบเปิดเลย ฉันรีบ เปิดเก่งเปิดบ้าเปิดบออะไรล่ะ แกหลอกฉันอะเอาเงิน500ฉันคืนมาเลยนะไอ้ขี้โกง
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นน่ะ กูได้เงินมาแล้ว500 <laughs> แล้วเดี๋ยววันเนี้ยเราไปกินเหล้ากัน จ่ายเองเงินเนี้ยแหละ
โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ย ไม่มันหยิบยากหยิบเย็นงี้วะ เอ้ย โอ้ย
คุณครับ นี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
เออ พอดีฉันลืมกระเป๋าไว้ในรถอะแล้วกุญแจรถมันก็อยู่ในกระเป๋า ก็เลยจะเอากระเป๋าออกมา แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย
พอดีผมทำงานอยู่แถวเนี้ยครับ เพิ่งเลิกงานก็เลยกำลังจะกลับบ้านพอดี
อ๋อมันก็แล้วไป
คุณครับ
อะไร นี่คุณจะมาเรียกฉันทำไมเนี่ย เรารู้จักกันเหรอเฮ้ย ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
คือผมจะบอกว่าผมอะมีเพื่อนเป็นช่างนะครับ แล้วก็เป็นช่างเฉพาะทางเลย ให้เขามาช่วยดูไหมครับ
เป็นช่างเหรอ เพื่อน แล้วไหนเพื่อนคุณล่ะ แน่ใจนะว่าจะเปิดได้จริงๆอะ
ตอนเนี้ยเขาน่าจะกำลังเลิกงาน คุณรอไหมครับ สัก5 นาที
5 นาที แล้วคิดเท่าไหร่ล่ะ
500 บาทครับ
ฮะ500โอ๊ยงั้นไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวหยิบเองอะ คิดตั้ง500ไม่ไปปล้นเลยล่ะ
แต่เพื่อนผมอะเขาเก่งมากเลยนะครับ เขาสามารถเปิดได้ โดยที่ประตูไม่มีร่องรอยอะไรเลยด้วย
จริงเหรอ แล้วเพื่อนคุณอยู่ไหนแล้วล่ะ
แต่มีข้อแม้นะครับ ว่าคุณอะต้องจ่ายเงินก่อนที่จะเปิด
แล้วถ้าเกิดเปิดไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไง
เปิดได้แน่นอนครับถ้าเปิดไม่ได้อะผมยินดีคืนให้คุณ10 เท่าเลย
เอองั้นก็ได้ ถ้าเกิดไม่คืนเงินฉันอะถ้าเปิดไม่ได้จริงๆอะฉันแจ้งตำรวจนะ
คุณไว้ใจผมได้เลยนะครับผมไม่โกหกคุณหรอกและเดี๋ยวคุณรอดูได้เลย โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวคุณรอตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปโทรหาเพื่อนผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง5 นาที
เร็วๆล่ะฉันรีบ บอกเพื่อนคุณเร็วๆเลยนะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหลไอ้แบงค์ มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เขาต้องมีเรื่องให้มึงช่วยว่ะ เขาเปิดรถไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไงมึงมาช่วยดูหน่อยนะ อยู่ตรงบริษัทกูอ่ะที่จอดรถ รีบมานะเว้ย กูเก็บตังค์ไว้ให้มึงแล้ว500โอเคเพื่อน
เพื่อนคุณอยู่ไหนแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าจะหลอกเอาเงินฉันไปนะเปิดได้จริงๆนะ
เปิดได้จริงๆครับแต่ว่าเพื่อนผมมันกำลังเลิกงานน่าจะกำลังมา เฮ้ยนั่นไงครับเพื่อนผมมาโน่นแล้ว ไอ้แบงค์ แบงค์ทางนี้เว้ย นี่ครับเพื่อนผมมาแล้ว เนี่ยรถคันนี้ช่วยดูให้เขาหน่อย
คุณแน่ใจเหรอครับ ว่านี่เป็นรถคุณ
เอ๊ะ ก็ต้องรถฉันสิคุณถามแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยมีหน้าที่เปิดก็เปิดไปเพื่อนคุณก็เอาตังค์ฉันไปแล้วตั้ง500รีบเปิดเลยฉันรีบ
ครับครับ เดี๋ยวผมรีบหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ
เร็วๆ นี่
เป็นไงครับ เร็วไหมครับ เร็วทันใจคุณไหมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับเนี่ย
นี่อย่าบอกนะ ว่ารถคันนี้เป็นของคุณอะ นี่แก เพื่อนเปิดเก่งเปิดบ้าเปิดบออะไรล่ะ แกหลอกฉันอะเอาเงิน500ฉันคืนมาเลยนะไอ้ขี้โกง
ถ้าคุณอยากได้เงิน500คืนอ่ะ คุณก็รออยู่กับผมตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว ผมไม่รีบ
เฮ้ย เอาไงดีวะ ช่างมันละกันเงิน500ดีกว่าติดคุกฟรีเฮ้ย
กูกะไว้แล้วคนสมัยนี้นะ แต่งตัวดูดี แต่ไม่คิดเลยว่าจะอยากได้ของคนอื่น
แต่กูขอบใจมึงมากเลยนะเว้ย ไม่ได้มึงอ่ะ แย่เลยว่ะ กระเป๋าใบนี้หายไปนะ เมียกูด่ากูตายเลยอ่ะ ของสำคัญด้วย
ไม่เป็นไรเว้ยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นน่ะ กูได้เงินมาแล้ว500 <laughs> แล้วเดี๋ยววันเนี้ย เราไปกินเหล้ากัน กูจ่ายเองเงินเนี้ยแหละ คิดมาก